สวัสดีครับผม นี่มาดูผลงานครับ เกิดแล้วครับผม ระบบน้ำหยด เกิดดีมากครับ นี่ครับผม เกิดสวยๆเลย ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับนี่ เกิดสวยมากครับ กำลังเกิดดีเลย ปลูกเดือนมกรานะครับนี่ ใช้ระบบพายุดีเซล ฝั่งนี้ก็เดินท่อเสร็จแล้วครับ เรามาดูฝั่งนี้กันครับ นี่ครับ เรามาดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้ปลูกหลังเกี่ยวข้าวครับนี่ เกิดดีแล้วครับ เดินระบบเสร็จแล้วครับ ท่อครับ เป็นพันธุ์ น่าจะพวงเพชรละครับนี่ เกิดสวยมากเลยครับนี่ นี่หัวงานเกิดดีมาก นี่แหละครับของแท้ ปลูกนี่ร่องประมาณเมตร 30ครับ ใช้ระบบพายุดีเซล